สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม สมเด็จองค์ปฐม หลังหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปีสองห้าสามหก ผสมมวลสารเก่า และเกศาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นนี้ สร้างไว้ในคราวทำบุญครบรอบหนึ่งปี มรณภาพ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปีสองห้าสามหก โดยใช้มวลสารเก่าที่หลวงพ่อปลุกเสกไว้ และผสมเกศาหลวงพ่อ จัดเป็นรุ่นที่น่าบูชาอีกหนึ่งรุ่น วันนี้ก็พามาชม สมเด็จองค์ปฐม ทำบุญครบรอบหนึ่งปีมรณภาพ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ